อาชญากรรมในกัมพูชาทำให้เกาหลีใต้ประกาศเตือนการเดินทางไปกัมพูชา กระทรวงการต่างประเทศเกาหลีใต้ประกาศเตือนให้ชาวเกาหลีใต้งดการเดินทางไปกัมพูชาและยกระดับคำเตือนเป็นคำแนะนำพิเศษเพื่อความปลอดภัยในพนมเปญโดยเริ่มตั้งแต่ 10 ตุลาคม 2568 กระทรวงการต่างประเทศเตือนชาวเกาหลีใต้ด้วยว่าให้ระมัดระวังการถูกหลอกลวงให้ไปทำงานที่กัมพูชาโดยให้ค่าจ้างสูงแต่หลังจากนั้นจะถูกลักพาตัวเพื่อไปเรียกค่าไถ่หรือบังคับให้ทำการหลอกลวงทางออนไลน์ด้วยการทรมาน ประธานาธิบดีอีแจมยองของเกาหลีใต้ยังได้สั่งการเมื่อ 11 ตุลาคม 2568 ให้กระทรวงการต่างประเทศดำเนินมาตรการทางการทูตอย่างเต็มรูปแบบในการดูแลชาวเกาหลีใต้ในกัมพูชา คำเตือนดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากเกิดกรณีนักศึกษาชาวเกาหลีใต้เสียชีวิตจากการถูกทรมานเพื่อเรียกค่าไถ่เมื่อสิงหาคม 2568 จากการที่ถูกหลอกลวงไปทำงาน รวมทั้งพบว่าเกาหลีใต้ตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมในกัมพูชาเพิ่มขึ้น เช่น การหลอกให้เดินทางไปทำงาน และการลักพาตัวเรียกค่าไถ่ โดยจำนวนคดีลักพาตัวและกักขังชาวเกาหลีใต้ที่พุ่งสูงขึ้นกว่า 330 คดี ในห้วงมกราคมถึงสิงหาคม 2568 เพิ่มจาก 220 คดี จากห้วงเดียวกันของปี 2567 ส่วนเมื่อปี 2564 มีเพียง 2 คดี และปี 2565 มี 11 คดี และปี 2566 มี 21 คดี ทั้งนี้เมื่อมิถุนายน 2568 Amnesty International มีรายงานว่ามีศูนย์สแกมเมอร์ทั่วกัมพูชาจำนวน 53 แห่ง ซึ่งทางการกัมพูชาไม่สามารถกวาดล้างได้ อย่างไรก็ดี ผู้แทนเกาหลีใต้และกัมพูชาได้หารือร่วมกัน เพื่อเสริมสร้างความช่วยเหลือและเพิ่มศักยภาพในการสืบสวนในกรุงพนมเปญเพื่อรับมือกับปัญหาอาชญากรรมที่พุ่งเป้าไปที่ชาวเกาหลีใต้ พร้อมทั้งเร่งจัดทำมาตรการคุ้มครองความปลอดภัยของพลเมืองร่วมกับทางการกัมพูชา
สามารถติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้อีกที่ The Intelligence.